โอ้ย
จังไหนจังสิเตือนแล้วได้เอาบีบแต่แล้วก็สิตื่นบ่
ไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปทั้งพูดแล้วไปทั้งพูดแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เอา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 
รถมารถมา
เอารถมารถมา ต้อมน้อย
บ้านเราอยู่ไสดอก
บ่แล้วต้อมน้อยไปจอดถาม โอ้ยผู้เฒ่า
อืม ไปทางไหนเนาะบ้านบ่มีการเปิดไฟเลี้ยว
หลอดบ่หลอดรถคันนี้โอ
เสาไฟฟ้าเสา
้
โอ้
ไฟฟ้า
ย
เขาปลุกเขาบ่เขาจอด เกิด
บุกก็สิเป็นหยังเราเมาเนาะบุกเขาก็มื่นตาซื่อๆแล้วก็
เกิดสติ
เมาหรือหยัง
ขี่เลยเมาเก่า
แต่ว่าเมาแล้ว
เกิดสติเราบ่
เราบ่แม่นหลับในดอกเขาเราหลับในแล้วลงคลองเลยไปแล้ว
จอด จอดจอดแล้วมาคุยบ่
เราเมาโลด
เปิดแล้วมามาคุยมันสติซะเกิน
ไปหวังดีเขาบัญชีว่าไปควักเขาบัญชีตีเจ้าซะ
เออ เขาสิตีปากเขาแล้ว
เอา
โอ้ยดีบางที
คนเมาเนาะมันบ่รู้ภาษาเด้คันคนเมาอ๋อ
ตีเขาสิย่อมไปตีเด้อเขาตีไงไปนั่น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันไปบ่สวนขึ้น
ไปแล้วไปแล้วไปแล
โอ้มันข่อยละดิ้
ว รถมาหวานเมืองรถคันเห็นรถแล้วสิล้มลงคลอง
โอ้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 
โอ้ลงความสนอง
เราเห็นรถแล้วสิลงคลองได้หวาน โอ้ยหอดเฮียนวะเนาะอยู่ไสมาแต่ไสล่ะนั่นไปอิหยังนั่น
นครพนม
ครับแล้วความร่ม
ไปขี่นำหน้าเฮา นั่นรถมาเราหลบอยู่แต่ว่าเราหลบไปไกลโพด
แล้วก็ลบเลยท่านรับเลยที่มันข้อสะพานนั่นแหละ
คันเราหลับแล้วเราลงคลองแล้วอันนี้เราเมาโลด
ง่อยห้อมสิรับละขั้นเมานั่น
ไปไสบ่หวานจ้าไปตำเขาซะ
คือแอร์เย็นนั่น
โอ้เป็นอย่างดอกสะพานแล้วหุ่นจักหลีกอยู่ เอาไปแล้วไปแล้ว
โอ้
ไปเลย
กลางทาง
ไปเลยแล้ว เอ้ยล่ะ
ออกเล่นออกเล่นแล้ววะ
มาผู้เดียวว่าฮือบ่มีผู้
ยายจะขึ้นพ่อผัวเจ้าย่างจะพ่อวะ เรื่องมันสี่ละ
บ่มีผู้มานำบ่ฮึ ผู้ขับรถซอยเรา
เพราะว่ามันรับเอหนึ่งวัน
ว่าคันผัวเมาบ่หลับดอกเว้ย
เสียงขาวบ่
มือ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ๋อลงคลอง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 
โอ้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 
โค้งโค้งโค้ง
เอา
โอ้โอ้
ได้มัน
ลงอีหลีได้นั่น
โอ
โค้งได้นั่นโอ้
้
ย
ยอย่างวะ
ไปพูดได้ไปพูดได้พูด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 ไปต่ำเขาซะเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ยล่ะ
โอ้
โอ้ย
จังไหนจังสิเตือนแล้วได้เอาบีบแต่แล้วก็สิตื่นบ่
ไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปทั้งพูดแล้วไปทั้งพูดแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เอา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 
รถมารถมา
เอารถมารถมา
โอ้ย
เฮ้ย เนี่ยอันนี้เป็นไงหรือเป็นยิ่งหรือผู้ชายเนาะ อ๋อเขาเราเห็นรถแล้วก็ลบขอป้า โอ้ย
ไปสังเกตเบิ่งก็เรื่องทั้งโค้งแล้วเป็นเป็นตะเมาแล้วเพราะว่าแม่นอีหลี
เตือนแล้วได้จังใดเหรอ
ไปจังไดล่ะ ไว้ตำรวจเขาก็จับเราตัวเนาะ
บอกเลยนะก็ ก็บีบแก๊สแล้วจอดเลยแหละ ดีไม่ดู ต้องไปจอด
อืม
เรือ
เห็นบ่แล้วลบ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 
บีบแต่แล้วก็สิบ่ตื่นสะเพอไปตัวทีบ่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วครับไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วขามเล่นไปแล้วขามเล่นไปแล้ว
ไปแล้วขามเล่นไปล่ะ
โอ้ยลามประทารถมาเฮ็ดจังไดเอา
แล้วมาก็ลบโอ้ผิดแล้วโซ่ผิดแล้ว
จากแล้วสิเลี้ยวไปไสล่ะ
แล้วพ่อไปร่มไปทางหนึ่งกันนะพ่อรถ
เราสิไปนครพนมกับเฮาพุ่นล่ะ ไปแล้วไปแล้วโอ้ยไปกลางเอาใส่มอไซค์ซะเนาะ
โอ้ย
ห้วยประทารถมาขนาดนั้นบ่เฮ็ดจังไดบัดเนาะ กวมเล่นไปจนมาคืนขั้น ไปแล้วไปแล้วกวมเล่นไปแล้วเอ้าเอ้าเอ้า
อันนี้ครับอันนี้อันนี้เราตามอยู่ไกลอยู่นะครับผมอยู่ไกลเลย
รถมามาเบิ้งแล้วเสียไหนแล้วเสียไหนลบลบลบ
เออลบมาไกลเลย
ลบ
เอาลงฟัง
โอ้ยล่ะเฮ้ย ไปละบานโอ้ยลงคลองซะเนาะเราเห็นรถอยู่เด้นั่นเรากับรถเปลี่ยนอยู่เด้
เป็นไหนนะเป็นไหนนะ
โอ้ไปตามเขาซะเนาะ
สิบล้อเด้อ
ไปยอดกวมเล่นไปผุ่นเด้รถสิบบาทได้นั่น
เห็นอยู่
โอ้ย หอดไปเนาะ แล้วก็ขี่คอยอยู่ค่ะเราขี่หันมันไปเรื่อยแล้ว
โอ้
เส้นขาวใช่ไหมเออไปเลย
ถ้าอยู่ได้เราขี่คอยขั้นขี่หันมันเจือดเลยได้นั่น
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเข้าไปเลย
อ๋อแล้วกอดโคง
กอดตรงไหนสิเลยกอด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 
หมดโค้ง
กอดตรงไหนเนี่ย
ขี่ขี่หันเด้
นี่เพิ่นนี่เพิ่นกอดโค้งนี่นี่
นี่นี่
อเจ้าจะ
เพิ่นกอด
ก่อนโค้งก่อนโค้งนี่
ขี่หันหลาย
นี่กอดโค้งเพิ่นกอดโค้ง
เออ
กอดโคงไปเล่นเขาระบาดไปแล้ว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  ขี่หันข้างเนาะ
บีบแตรให้สัญญาณเราติล่ะเฮ้ย
เป็นไงเราเห็นจ้าเขาแล้ว ก็สิตื่นแล้ว
เสีย
ไอ้ขี่ไปไก่เราเลยเด้อ
ตรง
เราคงอยู่เรา
โอ้
เรารู้อยู่เราไม่ได้เมาขนาดนั้นไปไปไป
คือกาลเกตเลย
ไฟแดงไฟแดง
ไปแดงแล้วสิจอดว่าบ้าน
นี่ละจอดเมาเปล่าวันนี้
ใส่เนาะเราเบรกอยู่เด้
เอาไปแล้วเอ็นเสร็จแล้วจอดแล้วจอด
จอดแล้ววันนี้
ไม่จอดไกลในบ้านห้วย
จอดไกลแท้มันจอดไฟแดงอยู่
ห้วยใส่ไม่จอดไกลเนี่ย
ไปอย่าไปไทยอันป้ายทะเบียนเพิ่นเด้อ
ลองปีเราเนี่ย
จอดไปกับดิน
ไม่จอดแล้วเมา
เพิ่นเมาบ่
เออเมาดี
เมาแล้วล่ะเมา
เข้า
เมาเพิ่นเมา
คักเขาเนี่ย
เมาอีหลี เข้า
แปดสิบปีแล้วล่ะคือ
เออเออทั้งหน้าเพิ่นส้นหยังมาจนมาแตกเบิดละรถเรา
เอาเอา เอาเราเนี่ย
ไผสิไปเว้ากับเรา
ไวละ เอาเราเนี่ยมันเถอะเราจอด
บ่แม่นแล้วเฒ่าบ่
แล้วเมาแล้วเมา
ไปขี่ไปไกลเราเลยเด้อ
ตรง
เราคงอยู่เรา
โอ้
เรารู้อยู่เราไม่ได้เมาขนาดนั้นไปไปไป
คือกาลเกตเลย
ไฟแดงไฟแดงนี่ละจอดเมาเปล่าวันนี้
ไปแดงแล้วสิจอดว่าบ้าน ใส่เนาะเราเบรกอยู่เด้
เอาไปแล้วเอ็นเสร็จแล้วจอดแล้วจอด
จอดแล้ววันนี้
ไม่จอดไกลในบ้านห้วย
จอดไกลแท้มันจอดไฟแดงอยู่
ห้วยใส่ไม่จอดไกลเนี่ย
ไปอย่าไปไทยอันป้ายทะเบียนเพิ่นเด้อ
ลองปีเราเนี่ย
จอดไปกับดิน
ไม่จอดแล้วเมา
เพิ่นเมาบ่
เออเมาดี
เมาแล้วล่ะเมา
เข้า
เมาเพิ่นเมา
คักเขาเนี่ย
เมาอีหลีเข้า
แปดสิบปีแล้วล่ะคือ
เออเออทั้งหน้าเพิ่นส้นหยังมาจนมาแตกเบิดละรถเรา
เอา เอาเราเนี่ย
ไผสิไปเว้ากับเรา
ไวละ เอาเราเนี่ยมันเถอะเราจอด
บ่แม่นแล้วเฒ่าบ่
แล้วเมาแล้วเมา
ต้อมน้อย
บ้านเราอยู่ไสดอก
บ่แล้วต้อมน้อยไปจอดถาม โอ้ยผู้เฒ่า
เฒ่าคักได้ยินเมาคักซ้ำรอผัวจอดได้หรอยาย
รุ่นเดียวกันแล้วก็พออือ
เออรออีพอด้วยเหรอ แล้วแล้วแล้วยืนกับว่าเที่ยง
ยัง
อืมรถไงเด้อ
จับเราไว้นั่นละนั่นเราสิไปใส่ละวัน
อยาก น่าสิขาม
เราอยู่บ้านไหนวูถ้าเราไปทางนครพนมเขาไปส่งเราไป
โอ้ยไปส่งเลย
ก็สิขามไปซื้ออหย่าง
ยาก ขามไปหานั่นหรือเปล่า
ไปซื้อหยังแล้วบ้านต้อมน้อยไป
ไปเปียกเราต่อบ่
รถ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 กำลังมา
เราไปผู้เดียวไปส่งเรา
เออ
เราอันสติได้อยู่ ผมบ่เบิ่งทางรถมา
เอาเอา
รถแห้ง
รถแห้งหลาย
รถคันใหญ่เด้อ
รถดำเด้อพ่อ
มองเราจอดแล้วเหรอ
รถสิไปยังอ่ะตอนนั้น
เขาอยู่ไหน
เราบ่ได้เมา เราเมายาฟอกไต
เขาเอายาเขาขอยาดียาว
เราเมายาฟอกไต
เราฟอกเราเผื่อแต่
บอกใจมากไม่ไผพาเรามา
แผลเรา
โอ้
เอิกเรา ลูกเราจะไปกรุงเทพไปงานเหมือน
โอ้เราฟอกไตว่า
เราสิไปยัง
บ้านนี้เราหิวเขาแห้ง
เราหิวเขาเราเรา
จอดรถที่เขาทุกวันเราแห้ง
เรามือแห้งแล้วมือ
เราเมื่อยแห้ง
โอ้ยเราจนสิวูบแล้วตอน
เออ
วูบวูบ
เราสอดยาแล้วเราเมื่อยยาแล้ว
เราเมื่อยยาเขาขอยาให้นะ
เราเปิดในเบื้องแผลเราพี่
เออเราเลย
พี่พาพี่แกนึงนี่อ่านหาตำลังผมว่าให้ขับไปให้ว่าอีกสามกิโลหอดแล้วว่าโอ้ย
ไม่ยังเลยสามโลกับหอดแห้งแล้วว่าขอเลยครับ
ว่าใช่เจ๊ว่าหาขับให้บ่แล้วว่า
เรากินเขาก็แล้วว่า
บ่เราจบเงยกินของก็แล้วว่า
โอ้เราเมา
กินเหล้ายังไงกินเมาจังไหนแล้วว่า พอกินเหล้าบ่ได้เราเผื่อจะเบิ่ง
พอไปกินเหล้าเทือแล้วว่าพอบอกใจ
แผลพี่ เราฟอกไต
เราฟอกโอ้ยเราสิวูบด้วยนะ
เราเราเมื่อยยาจะบูมละ
เรา
รถขนมใหม่
ฟอกไตทรมานแท้ๆดิ
คนมีเงินเติบอยู่บงรถที่ล่ะ คน
มีเงิน
ตัวลูกลูกก็มี
ฟังทั้งผีคือจังมัน
เออบุ่มบุ่มแล้วต่ำยังบุ่ม
แล้วต่ำอย่างบุนี่
ว่าแต่โรงพยาบาลฟอกไตต่อมา
มีเขาก็เสียก็สีบีเติบลาลูกเต้าก็จะไปเฮ็ดงานเพิ่งต้องออกรถไว้ให้ขี่แน่
มันได้มันได้เป็นเราก็สิสูบไปตัวแล้วว่า
เราสู่ไปตัว
เป็นแล้วแล้วว่า
ใจตั้มน้อง
เราไปกินข้าวบ่
ต้องไปเตือนสติ